ได้นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ตัด ท่อนพันธุ์ไม่ใช่ท่อนพันธุ์นะครับ ตัดต้นแม่ ของอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ตัดต้นแม่อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งเอาออก นะครับ เพื่อที่จะเอา ส่วนยอดและก็ที่ตาดีๆ ไปเพาะชำขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ เนี่ยครับ เหลือท่อนที่ว่ามันไม่มีตาหรือว่าตาเสีย นะครับ แล้วก็ต้นโคนนะครับ เป็นต้นเล็กๆนะครับ ขนาดนิ้วมือ ขนาดหัวแม่มือ ขนาดนิ้วก้อยนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ มีอยู่นิดเดียว เนี่ยครับ ก็จะเอามาทดลอง คั้นสีน้ำดูนะครับ จะมาคั้นน้ำดูว่า
มาคันให้เพื่อนๆดู
ต้นเล็กแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
มาคั้นน้ำให้เพื่อนๆดู
เพราะว่า นี่ก็อายุ 6-7 เดือนแล้วครับ แต่ว่าต้นเล็กแล้วก็อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ้อยที่ว่าน้ำขังอยู่นานๆหลายเดือนนะครับ สีน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
แต่ว่าดินแห้งเลย
แต่ว่ามันก็แห้งประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ ดินแห้งประมาณ1 เดือนแล้ว แต่ว่ามันยังเล็กอยู่1 เดือนเดือนกว่าประมาณ แห้งก็เกือบ2 เดือนนะครับ แต่ว่า โคนที่ว่าส่วนโคนของอ้อยบางต้นนะครับ ผมดูนะครับ บางต้นเนี่ย ก็คือเขาจะเน่า นะครับ โคนอ้อยจะเสียนะครับ เพราะว่า น้ำขัง พอเสีย ก็ตัดได้บางส่วนนะครับ ก็ได้เป็นท่อนเป็นท่อนบางส่วน ก็เลยเดี๋ยวเอามา เนี่ยครับคั้นน้ำ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เคยคั้นแต่เฉพาะต้น ใหญ่ๆต้นปกตินะครับ แต่ว่าต้นที่ว่ากลาดเกล็งหรือว่าต้นที่มันลังอยู่แบบนี้ นะครับ ยังไม่เคยคั้นนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าสีน้ำจะเป็นยังไง คือเมื่อวานเนี่ยครับ ผมก็คั้นไปครั้งหนึ่งแล้ว ประมาณสัก 4-5 ท่อนนะครับ แล้วก็ คั้นแช่เย็นไว้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ก็เลยว่าไว้วันนี้อีกทีหนึ่งก็เลยมาคั้นให้ดู นี่นะครับ เป็นสีของอ้อย สุพรรณบุรีหนึ่ง ต้นแม่ผมก็เอาไปเพาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนยอดส่วนที่ตาเขายังดี ตอนนี้ก็ไปเพาะชำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยปอกเนี่ยครับ มีอยู่นิดหน่อย ก็เลยปอก เอามาปอกแล้วก็ ครับ ก็
นะว่าดีมาก
นะครับ เอามาคั้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับเป็นสีของอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่จะให้ดู ให้เพื่อนๆดู ไอ้นี้ที่ผมคั้นไว้เมื่อวานนะครับ คั้นไว้เมื่อวานเนี่ย1 ขวด1 ขวด เป็นขวด 6.5 ลิตร
อืม หกแล้วทำไม
6 6
หก
6
ml
ก็โอเค <laughs> เรียกไม่ถูกไม่ใช่1 6.5 ลิตรไอ้นี้คั้นไว้เมื่อวานนะครับ เนี่ยครับ
6 มิลลิลิตร
เดี๋ยว 6 มิลลิลิตร
600 มิลลิลิตร
นี่ครับ
600 มิลลิลิตร
คือผมอยากจะรู้ด้วยว่า อ้อยที่โดนน้ำขังนานๆนะครับ
600 มิลลิลิตรไม่ใหญ่วะ
อยากดูว่าขังนานๆแล้วก็ต้นเล็ก เรามาคั้นแล้วก็เราก็ นอกน้ำแข็งไว้
ไปใกล้บ้านค่ะ
จะเป็นยังไงนะครับก็เลยเนี่ยครับทำดู2 วันนะครับเมื่อวานคั้นไป1 ขวดวันนี้ก็ คั้นอีกส่วนหนึ่ง นะครับนิดๆหน่อยๆ เล็กมากนะครับถ้าหัวแม่มือนี่ใหญ่สุดถ้าหัวแม่มือ <laughs> แล้วก็มีเท่านิ้วก้อย นะครับต้นเล็กๆ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ท่านที่จะสั่งท่อนพันธุ์ก็อีกประมาณ1 เดือนนะครับอีกประมาณ1 เดือนถึงจะตัด ท่อนพันธุ์ส่งไปให้กันได้นะครับ ใจเย็นๆกันนิดหนึ่งตอนนี้ดูสีน้ำของอ้อยสุพรรณบุรี1ก่อน ต้นเล็กก็ ยังน้ำสวยนะครับยังน้ำสวยแต่ว่าผมยังไม่ได้ชิมนะครับ
มันก็เลือกอะไรว่าใช่ไหม
ยังไม่ได้ชิมเพราะว่าเคยชิมแต่ต้นใหญ่ แต่ต้นเล็ก เนี่ยครับแบบเนี้ยแล้วก็ต้นที่ว่ามันล้างอยู่ก็ยังไม่ได้ชิมรสชาตินะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะชิมดู เพราะว่าอ้อยบางสายพันธุ์นะครับถ้าเราแช่น้ำไว้นานๆไม่ใช่แช่น้ำนานๆน้ำขังนานๆนะครับจะมีปัญหาคือเรื่องสีของน้ำอ้อยนะครับ แต่นี้คือสุพรรณบุรี1นะครับ ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยผมให้ดูคือจะให้เทียบกันดูระหว่าง คั้นใหม่ กับที่คั้นเมื่อวานแล้วก็แช่ไว้1 คืนแล้วก็1 วัน ตีว่าประมาณ24 ชั่วโมงแล้วนะครับก็ สีของเขาก็ยังอยู่ปกตินะครับ เนี่ยสียังปกติยังไม่เปลี่ยน นะครับ และเดี๋ยวก็จะเทียบกับ นะครับ ของใหม่กับของเมื่อวานดูนะครับ สีก็จะอยู่ปกติ ไอ้โน้นมืดครับมืด
มืด
ตั้งข้างล่างก็ได้ ให้ดูของใหม่ นะครับในแก้วนี้ก็ของใหม่ ในขวดนี่ก็ของเมื่อวานนะครับนี่คือดูสีสันปกติสีไม่เปลี่ยนนะครับ ในขนาดอ้อยไม่สมบูรณ์ก็ยังสีปกตินะครับสีสวยนะครับ สีสวยอยู่ นะครับ เดี๋ยวชิมนิดนึง โอเค ผ่านเลยผ่านเลยนะครับ ไอ้ผ่านเลยนี่ไปออกไหน นะครับก็ปรากฏว่าก็ อร่อยนะครับรสชาติก็เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยกับต้นใหญ่ที่ว่าผมเคยคั้นให้เพื่อนๆได้ดูกันรสชาติเดียวกันสีสัน เดียวกันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับผมรสชาติก็ปกตินะครับ ขอบคุณมากๆนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไร่อ้อยสมใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ